ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand Battle ผมในคลิป Battle วันนี้นะครับนะ เนื่องจากว่าเราต้องทำการถ่ายนอกสถานที่นะครับผมนะทำให้เราไม่สามารถเปิดอัดคลิปเสียงได้เพราะว่าเสียงรบกวนค่อนข้างเยอะนะครับนะก็เลยทำการอัดเสียงลงที่หลังโดยแอดทาคุโตะจะพากย์เองอย่างเช่นเคยนะครับในช่วงนี้ก็เป็นอย่างนี้ไปก่อนนะครับนะโดยการ Battle วันนี้เป็นการ Battle ระหว่าง Dark Irregulars นะครับผมเป็นสาย Scharhrot นะครับผมกับ Dimension นะครับผมเป็นสาย Metal Block นั่นเองนะครับนะโอเคนะครับอาจจะไม่ได้มีเสียงผู้เล่นในคลิปต้องขออภัยด้วยนะครับนะเนื่องจากเสียงรบกวนค่อนข้างเยอะจริงๆนะครับนะโอเคครับตอนนี้ก็อยู่ในการเปลี่ยนมือกันอยู่นะครับนะ โอเคนะครับ ตอนนี้กำลังเปลี่ยนมือโอเค นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะหาผู้เริ่มต้นกันแล้วนะครับนะว่าใครจะได้เริ่มกันก่อนนะครับ โอเคทาง Dark Irregular เริ่มก่อนนะครับผมนะ ride นะครับเป็นตัวทิ้ง stride แล้วก็จบ turn นะครับ Dimension นะผม ride เป็นตัวปั๊มพลังนะครับแล้วก็ตีนะครับผม เช็คนะครับได้ พี จี ไม่มีอะไรนะครับ โอเคครับผม ตีนะครับนะ ride เป็นตัวรับ boost แล้วก็ตีเลยนะครับนะ เข้านะครับผมปล่อยเข้าได้ heal trigger ครับ heal ขึ้นได้ครับลง dam ก็เป็น พี จี อีกแล้วนะครับเราฝั่ง Dimension โอเคครับ Dimension ride เป็นตัววานิลาเกรดสองของ Metal Block นะครับนะ หมื่นห้าครับผมตีแล้ว ได้หนึ่งคีพลังนะครับแตกนะครับผมนะโดนไปสอง dam นะครับโดนแต่ตัวบวกพลังทั้งนั้นเลยนะครับนะ Dark กาเกตนะครับผมไม่ ride นะครับ นะ กาเกตหรือเปล่าเอากาเกตนะครับผมเอาไม่ลงด้วยนะครับนะ สิบสี่ง่ายๆเลย มิดนะครับโอเค นะครับผมจบ turn นะครับนะมีการเปลี่ยนผิดใบนิดนึงนะครับขอผิดใบนิดนึงนะครับนะประกาศโดยผิดใบขออนุญาตรีนิดนึง นะครับ โอเคนะครับกาเกตเหมือนกันครับผมทาง Dimension นะครับไม่กาเกตหรือสกูก็ไม่รู้แหละครับนะ สิบห้านะครับนะได้หนึ่งไม่แตกนะครับผมโอเค เข้า turn ของ Dark นะครับผม อ่า Dark ride นะครับผมเป็นชาชาฮาร์ลอตนะครับผมแล้วก็ลงตัว skill บัสเกตสองที่ลงช่อง van ช่อง rear ได้ชาร์จหนึ่งไปนะครับนะ โอเคครับ แล้วก็ลงชาฮาร์ลอตอีกตัวหนึ่งครับแล้วก็ชาฮาร์ลอตที่เป็น rear guard ตีก่อนนะครับผม โอเคอันนี้ชาร์ลอตที่เป็น van ตีครับ หมื่นหกพัน ครับผม ปล่อยเข้านะครับได้โดลีนกับดอนะครับให้พลังข้างกับ rear guard ที่ตั้งอยู่ไปสิบสี่อีกทีหนึ่งโอเคครับผม เรียกว่ายังได้พลังกันอยู่นะครับ โอเคครับผม ตอนนี้เข้า turn ไดเมนแล้วนะครับไดเมนจะทำการ ride หรือเปล่านะครับ ไม่ ride นะครับนะเป็นลงตัวตีสิบสองติด van ติด Metal Block ไปแทนนะครับ แล้วลงวานิลาเกรดสองรอเร็วครับผม commander รอเร็วก็มานะครับ แล้วก็ลงอีกใบหนึ่งไหมหรือว่าจะยังไง โอเคครับผมลงเป็น critical นะครับของ Metal Block ไปอ่ะตีข้างครับผมปล่อยฮิตนะครับนะเช็คโอเคครับผมตีฮิตนะครับใช้ text commander รอเร็ว rest สี่ใบนะครับนะแล้วก็ตี โอเคครับผมโอเคขึ้นมือนะครับเข้า turn ของ Dark แล้วนะครับผมนะ โอเคอ่ะ counter blast หนึ่งครับเอากิริแฮร์เข้า soul นะครับหาการ์ดหนึ่งใบเข้า soul ที่เป็นเกรดสองหรือต่ำกว่าแต่ในคลิปนี้จะผิดนิดนึงนะครับเนื่องจาก ไอ บี บี ไอ พี เบอร์นะครับไปหยิบเกรดสามเข้า soul อันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับนะอย่าทำตามนะครับนะ นะครับอันนี้ขออภัยจริงๆนะครับลืมนะครับตอนเล่นนะครับ นะต้องเป็นเกรดสองหรือต่ำกว่านะครับนะ โอเคตอนนี้เริ่มนับการ์ดในมือแล้วนะครับนะว่าเหลืออะไรบ้าง อ่ะดูครับผมทาง Dark Irregulars โอเคครับลง Scharhrot ไปตัวหนึ่งครับไล่ตีเลยนะครับนะ เป็นมูราคุโมะไปเลยนะครับอ่าโอเคครับสิบเอ็ด vanguard guard หรือเปล่า ไม่การ์ดฮะคีพลังข้างครับผมนะโอเค โอเคครับผมสิบเอ็ด van อีกทีหนึ่งครับนะ อันนี้เป็นตัวที่ไม่ได้บวกพลังครับ intercept ครับอันนี้สิบหกครับผมให้หมื่นนะครับจบ turn Dimension ครับผมเข้า turn ของ Dimension แล้วนะครับ stand และ draw นะครับผม อันนี้จะ ride หรือจะการ์ดเกตครับเมื่อกี้น่าจะสกูเกตจริงนะครับนะ โอเคครับ ride แล้ว stride นะครับนะ stride เป็นบิสซาร์ดนะครับผมนี่ตัวค่อนข้างทำเกมเลยในช่วงนี้นะครับ เรียกได้ว่าหกไดในตำนานเลยก็ได้เพราะมี commander รอเร็วนะครับ โอเคครับผมลงรอเร็วข้างหลังไปถึงสองตัวเลย อ่ะตีครับผมตีข้างนะครับนะ ตีข้างเลยนะครับ โอเค โอเคครับผมคีพลังนะครับ โอเค นะครับจับเลสสี่นะครับผมตี van อีกทีหนึ่งนะครับ ตี van อีกทีหนึ่งครับเลสสี่ด้วยผลของ commander รอเร็วนะครับ ให้ พี จี เลยนะครับเช็คหนึ่ง สองสามโอ้โหฮิวครับผมได้ฮิวนะครับนะ โอเคครับผม โอเค stride ครับผม Dark Strike บ้างแล้วนะครับ stride ลงมาเป็นตัว stride เอ่อ บัสเดมาเกตนะครับผมนะ บัสเดมาเกต counter blast หนึ่งนะครับนะการ์ดอ่าขออภัยเทคฐานชาร์ลอตชาร์จเข้าไปสองใบ นะครับนะ โอเคนะครับ อ่ะ สองเจ็ดนะครับผม ตีนะครับนะ ใช้ text retire หนึ่งใบก่อน อ่า สองหกนะครับนะ ตีไปนะครับ retire หนึ่งใบก่อนจากเทคฐานนะครับนะ ให้ พี จี เลยครับ พี จี ได้ draw trigger draw ให้ชาร์ลอตนะครับผม แล้วก็ฮิวนะครับฮิวให้อีกข้างหนึ่งนะครับอีกใบหนึ่งไม่ได้อะไรได้รับ boost ไปนะครับนะ โอเคครับผมตีนะครับนะ ได้ trigger ไปนะครับสำหรับข้างนี้ โอเคครับให้หมื่นเลย อันนี้สิบหกนะครับนะให้หมื่นเหมือนกันนะครับ โอเค stand draw แล้วนะครับทางไดเมน อ่ะ call อุนบัสเตอร์ลงมานะครับและประกาศซิกเบต นะครับผมหนึ่งสองสาม สี่โอเคสี่ใบนะครับ เรียกว่าเก็บฮิวเรื่อยๆนะครับตอนนี้ นะครับอ่าพี่อาจจะบวกเลขผิดบ้างต้องขออภัยนะครับนะ โอเคครับผมอุนบัสเตอร์นะครับซิกเมดเรียบร้อยแล้วสำหรับชินบัสเตอร์ อ่านะครับบวก สี่พัน นะครับจากซินบัสเตอร์ที่อยู่ในช่อง rear guard นะครับอัดไปให้ตัว vanguard ก่อนนะครับผมนะ แล้วก็ยัด soul นะครับบวกอีก สามพัน สามพัน สองตัวนะครับให้ van เป็น หกพัน นะครับสำหรับตัวเริ่ม แล้วก็ลงตัว boost เข้าไปนะครับ อ่าตีนะครับผมอันนี้ตีถึง สามหมื่นสี่ สี่หมื่นกันเลยนะครับนะตีหนึ่งขึ้นห้ามการ์ดและฮิตจั่วด้วยนะครับนะ โอ้โหสองคินะครับ โอเคครับผมโดนไปสามคินะครับ โดนไปสามคิฮิตจั่วหนึ่งนะ อ่ะ hit retire ด้วยครับของอุลมาเตอร์ตัวที่เป็น rear guard นะครับผมนะ แล้วก็คอมมานเดอร์รอเร็วสั่ง rest สี่ครับตีอีกทีหนึ่งครับอันนี้เหลือสามหมื่นนะครับผมหนึ่งขึ้นก็ห้ามการ์ดอ่าแล้วก็ได้อีกหนึ่ง trig เป็นสี่หมื่น นะครับผม เป็นสี่หมื่นเหมือนเดิมนะครับหนึ่งขึ้นห้ามการ์ดเหมือนเดิม นิสกะดาการ์ดมาสี่หนึ่งครับสี่หกสองได้ ไม่เข้านะครับผมนะเรียกได้ว่าค่อนข้างคุ้มนะครับลุกตีได้สองรอบรุนแรงพอสมควร โอเค โอเคนะครับนะก็มีการปรับสนามนิดนึงนะครับนะมันสะท้อนนะครับนะถ้ามองไม่เห็นต้องขออภัยนิดนึง ทาง Dark Irregular นะครับอ่า ride นะครับเป็นตัว Legion นะครับผมลงโดรินนะครับ โอเคแล้วก็ลงอ่าตัวเกรดสอง skill blast นะครับชาร์จโดรินบวก สามพัน ครับผม อ่าโอเค แล้วก็ลงอีกตัวครับบวกอีก สามพัน นะครับเป็นบวกไป หกพัน แล้วสำหรับโดรินนะครับนะหนึ่งครับผมซิกเมทแล้วเก็บฮิวครับผมหนึ่งใบ นะครับ หนึ่งครับผม อ่าจะเก็บอะไรอีกนะครับนะ สองอ่าฮิวสองครับผม mage หนึ่งใบ สุดท้ายก็จะเป็น critical นะครับเป็นสอง heal หนึ่งคินะครับแล้วก็ตัว mage โอเคครับผม โอเคครับผมสับ deck นะครับ การสลับขึ้นไปเล็กน้อย อ่ะ สับ deck เรียบร้อยนะครับ soul blast ตัวที่เหมือน van นะผมแล้วก็ชาร์จกลับเข้าไปห้าโดลินที่อยู่ตรง rear guard นะครับเห็นเจ็ดครั้งแล้วนะครับนะ โอเค โอเคครับเห็นเจ็ดครั้งนะครับโดลินนี่บวกเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดที่เรียกว่า สองหมื่นหนึ่ง กันเลยทีเดียว เก้าพัน ตีข้างนะผมตีอุนบัสเตอร์นะครับที่อยู่ใน rear guard van ครับผมตีนะครับไม่แรงเท่าไหร่นะครับ นับ soul อยู่นะครับตอนนี้ soul มีกี่ใบนะครับนะ โอเคนะครับ โอเคครับผม skill counter blast สองแล้วก็ retire ฝั่งตรงข้ามสองใบ นะครับสิบถ้าไม่ถึงสิบห้า soul เนี่ยจะได้ retire สองใบนะครับสิบ soul retire สองใบถ้าไม่ถึงสิบห้า soul ถ้าถึงสิบห้า soul นี่จะเพิ่มอีกใบหนึ่งนะครับอันนี้ไม่ถึงนะครับได้แค่สิบสี่ soul นะครับจั่วพลังข้างไปนะครับ คี van พลังข้างไปนะครับ อ่าคิวไม่ได้นะครับ ใบหนึ่ง ข้างนี้ค่อนข้างหนักนะครับผมนะสองอ่า อันนี้ตีสองเป็นสองหมื่นหนึ่งนะครับผมสองหมื่นหนึ่งเป็นสองหมื่นเจ็ด สองหมื่นเจ็ดนะครับผมเป็นสามหมื่นเจ็ดสามหมื่นเจ็ดบวกเก้าพันนะครับเป็นสี่หมื่นหกนะครับ นะครับนะ สี่หมื่นกว่าเลยนะครับนะ ถ้าบวกผิดขออภัยด้วยนะครับนะ เลขเยอะจริงๆ โอเค นะครับแต่นันดอแล้วนะครับเข้า turn ไดเมน ไดเมนก็ ride เป็นชินบัสเตอร์อีกรอบนะครับนะเพื่อจะ Legion ใหม่ โอเคครับผมลงบับเบิลบีครับที่เรียกว่าบับเบิลบีนะครับถอด soul โอเคครับถอด soul ห้าใบครับบับเบิลบีบวกหมื่นนะครับ แล้วก็ซิกเมดนะครับผม หนึ่งครับเอาเข้าคู่ mage มาก่อน สองคีย์ครับผม โอ้เก็บคีย์เข้าไปสามใบครับแล้วก็ mage หนึ่งใบนะครับ โอเค โอเคนะครับ นี่เดี๋ยวก็ ลงเพิ่มนะครับนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกำลังอยู่ใน Dimension กันอยู่ในช่วงตัดสินใจ โอเค counter blast หนึ่งนะครับ ให้ van อีก สี่พัน สี่พัน เป็น แปดพัน นะครับผม ตี van เลยครับนะอันนี้อ่า สี่ สามหมื่นห้านะครับหนึ่งขึ้นห้ามการ์ด สามหมื่นหนึ่งนะครับ สี่หนึ่งสองได้นะครับนะ ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับนะ สองหมื่นห้านะครับผมโจมตี อันนี้ พี จี เลยนะครับนะ โอเคครับนะ stand นะครับผมดอ โอเคนะครับตอนนี้เข้า turn Dark Irreg นะครับไม่ไม่ไตนะครับผม call ลงไปเพิ่มนะครับ เข้า soul ครับชาร์จสองโดลินเห็นสองครั้งนะครับ นับกองแล้วนะครับนั้นกองนี่บางมากๆนะครับนะเรียกได้ว่าบางสุดๆเลยมากกว่า โอเคนะครับ อ่ะตีก่อนเลยครับ van สองหมื่นครับตอนนี้มีสิบห้า soul แล้วนะครับ ข้างหลังนะครับผมเอาข้างหลังนี่เป้าหมายนี่หันเด่นชัดไปทางข้างหลังมากเลยครับสามตัว มีทายทิ้งนะครับ สองหมื่นนะครับผมนะตีสองหมื่นเท่านั้น โอเคเอามา intercept แล้วนะครับอันนี้เป็นหมื่นหกสองหมื่นหนึ่งหนึ่งได้ อ่าสองได้ สองได้นะครับผม หนึ่ง หนึ่งไม่มีอะไรครับสองไม่มีอะไรครับผม นี้สิบหก van นะครับขออีกห้าพัน ตายนะครับผมก็จบแล้วครับการต่อสู้ระหว่าง Dark Irregular กับ Dimension Police นะครับผมนะก็เป็นของใหม่นะครับสำหรับ Dark Irregular แล้วก็ Dimension Police นะครับเป็นเรียกได้ว่าค่อนข้างเก่งนะครับกับสาย Metal Block นะครับผมนะนี่ยังไม่มี Heavy Duke ด้วยทางพี่ยังไม่มีนะครับก็ขอบคุณมากนะการที่ติดตามในวันนี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์ตามกด Subscribe ฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิป Battle อย่างนี้ไหมดูแน่นอนวันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับนะถ้าเป็นแค่เสียงพากย์นะครับผมเนื่องจากว่าต้องจำเป็นต้องถ่ายนอกสถานที่จริงๆนะครับสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้นห้าผู้หนุนเพจเราช่องเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอใหม่ในคลิปหน้าพวกเราสวัสดีครับ